วาร์ปเหรอ เออ นี่ไง เราก็แค่ ไม่ต้องกระโดด What the hell เอาใหม่นะ วาร์ปนี่หนึ่งโป๊ะ แล้วเราก็มันจะวาร์ปมาข้างบน แล้วก็แค่แบบนี้ เออ ได้ อ่า อันนี้เราต้องลง อันนี้ เฮ้ย สวยงามว่ะ เอ๊ะ <laughs> คุณโกหกผม เรายืนรอให้ไอ้นี่มาถึงตรงนี้ถูกปะ หนึ่ง สอง สาม เออ อันนี้หลอกปะ กูว่าแล้ว ไม่ได้แอม เข้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋อ มีทางขึ้นค่ะ What the hell <laughs> มีทั้งหลุมวาร์ปหนีแล้วก็มีหลุมด้วย อายา นี่ไง แล้วก็ เอ้ย ลงนี่ได้ อื้อหือ <laughs> เข้า เข้า เอ๊ะ ต้องเดินไปให้เร็วกว่านี้ ไปไหม ไปเลย ต่อเนื่อง หวังว่าคงไม่หลอก ใช่ไหมล่ะ เราไปอย่างต่อเนื่อง เอ๊ะ แม่งเอ้ย อ่ะ ไป เข้าอีกหนึ่ง เข้าอีกหนึ่ง หนึ่งเข้าอีกหนึ่ง อันนี้ละมั้ง แล้วก็รอ ใช่ปะ นี่ไง เออ มาโผล่ตรงนี้ อ่ะ ง่ายแล้ว <laughs> ลงวับไหนเดีย ไม่ใช่วับเนี่ย <laughs> วับสองไหม เออ เราลองวับนี้ไหมคะ เอ้ย ไปทางขวาถูกแล้ว วับสอง แล้วก็ไปขวา เออ แล้วก็ลงวับนี้ปะ อ่า มาโผล่ตรงนี้ ฝั่งนี้ เออ เดาถูก เฮ้ย ไหล ซ้ำไหลซ้อนจังเว้ยเฮ้ย สอง แล้วก็ขวาครับ แล้วก็ซ้ายฮะ อ่า ณ จุดนี้ก็ซ้ายอีกนะฮะ แล้วก็ เออ อันนี้แหละ ง่ายแหละ <laughs>